วิธีการเต้น ให้ถูกใจฝั่งตรงข้าม คุณต้องเต้นท่าที่คุณถนัดที่สุด อืม โอเค หลังจากนั้นให้คุณ ฉีกยิ้มให้กว้าง แบบนั้นแหละ มองไปรอบๆ ยิ้มสวยๆ ยิ้มกว้างอีก กว้างอีกนิดนึง ดี เฮ้ย นี่หมอหมอหมอ นี่ไงคนไข้ที่เขาหลุดมา
สวัสดีค่ะ วันนี้มินตันจะมาสอนน้องๆหาเงิน เติมเกม ซื้อหนม แบ่งเบาภาระพ่อแม่ และที่สำคัญสายขาวไม่เทาไม่ยุ่งเกี่ยวกับการพนัน แถมใช้โซเชียลให้เป็นประโยชน์ด้วยค่ะ น้องๆรู้ไหมคะว่า TikTok ที่เราเล่นเลื่อนๆกันอยู่ทุกวันเนี่ยสามารถหาเงินได้ด้วย ซึ่ง TikTok เขาก็มีแคมเปญที่เอาไว้หาเงินได้เรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ก็มีแคมเปญ TikTok Bonus ค่ะ TikTok Bonus คืออะไร TikTok Bonus ก็คือถ้าเราชวนเพื่อนมาโหลด TikTok เนี่ยเราและเพื่อนเนี่ยก็จะได้เงินด้วยนะคะ ได้เงินจริงๆเลยนะคะทุกคน คือปกติแล้วเราเข้าเล่น TikTok ดู TikTok เนี่ยก็เพื่อความสนุกอยู่แล้วนะคะ นี่มินตันก็เล่นค่ะทุกคน ใครที่ชอบดูคลิปสั้นๆ หรือว่าคอนเทนต์สนุกๆ TikTok เหมาะมากค่ะ แต่อันนี้เราเล่นแคมเปญเขาแล้วเราได้เงินด้วยค่ะ พี่ๆน้องๆคนไหนสนใจก็มาลองทำตามกันได้นะคะ ทำยังไงมาดูกันค่ะ โดยที่เรากดเข้ามาที่ TikTok กดมาที่ตรงนี้ค่ะทุกคน TikTok Bonus ค่ะ หรือหน้าโปรไฟล์ของเราค่ะ กดที่คอยสีเหลืองๆตรงนี้ค่ะทุกคน พอเข้ามาเสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็กดเชิญเพื่อที่จะเอาลิงก์แล้วก็รหัสเชิญส่งให้เพื่อนนะคะ ถ้าเพื่อนของน้องๆกดดาวน์โหลดลิงก์จากเราและใส่รหัสเชิญของเรา เราและเพื่อนเนี่ยก็จะได้รางวัลทั้งคู่ด้วยนะคะ ง่ายมากเลย แถมเราอาจจะได้ หกร้อย บาทต่อการกดเชิญเพื่อนแค่หนึ่งคนเลยนะคะ หรืออย่างนี้ก็ได้ทุกคน เอามือถือเพื่อนมา แล้วกดดาวน์โหลดลิงก์ TikTok จากที่เราส่งให้มันน่ะ แล้วก็โหลดเราจะได้เงินและเพื่อนก็จะได้เงินค่ะ <laughs> แถมแคมเปญนี้มีระยะเวลาจำกัดด้วยนะคะ ต้องรีบหน่อยนะ จะได้มีเงินซื้อหนมเติมเกมแบบมินตันนะคะ วิธีถอนเงินก็ง่ายๆค่ะทุกคน คือเราสามารถถอนเงินผ่าน True Money Wallet หรือพร้อมเพย์ก็ได้นะคะ ใครที่อยากหาเงินเติมเกมซื้อหนม หรือว่าดูคอนเทนต์สนุกๆที่ TikTok ก็สามารถกดดาวน์โหลดลิงก์และใส่รหัสเชิญของมินตันที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ มินตันก็จะหาเงินกินหนมเหมือนกันค่ะ โหลดเถอะและกรอกซะ